ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 584 หยาหลี่เกอไซซือ เมืองหลวงของราชินีแมงมุมหยาหลี่เกอไซซือนั้น อยู่ตรงใจกลางของดินแดนเจียกู ซึ่งมีชื่อเหมือนกับชื่อของราชินีแมงมุมเลย เมืองแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่โตนัก แต่ทว่าเป็นสถานที่ที่พิเศษ เพราะเป็นเมืองที่มีราชินีแมงมุมและเหล่าลูกหลานอาศัยอยู่ ตลอดจนเหล่าองครักษ์ในระดับสูง พื้นที่รอบๆดินแดนของเมืองหยาหลี่เกอไซซือนั้น มีขุนเขาหลายลูกที่ขวางกั้น มีป้อมปราการมากมาย ซึ่งหากว่ามีกองกำลังไหนก็ตาม ที่ต้องการจะโจมตีเมืองหยาหลี่เกอไซซือนี้ อย่างน้อย ทุกกองกำลังจะต้องผ่านเทือกเขาป้อมปราการมากมายนี้เสียก่อน ซึ่งแต่ละแห่งนั้นมันเป็นพื้นที่ที่ย่ำแย่ และเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก หลังจากที่ผ่านขุนเขานี้แล้ว ก็ยังมีป้อมปราการอีกหลายเมือง จนสุดท้ายถึงจะเป็นเมืองหยาหลี่เกอไซซือ เพราะว่ามันมีขนาดที่ไม่ใหญ่โตนัก เมืองแห่งนี้จึงมีป้อมปราการที่แข็งแกร่ง ยากที่จะตกไปอยู่ในมือของศัตรูได้อย่างง่ายๆ ข้าคิดว่าพวกเรามาถึงแล้ว ด้านหน้านั้นจะต้องเป็นเมืองหลวงของแมลงวิญญาณ เสียงจากหนึ่งในสี่คนที่อยู่ในชุดคลุมได้ปรากฏขึ้นที่โลกใต้พิภพ พวกเขายืนอยู่รอบๆดินแดนที่รกร้างนี้ ซึ่งพื้นที่รอบๆนี้มันเต็มไปด้วยพืชใต้พิภพที่แปลกประหลาด บางต้นก็เหมือนเห็ด บางต้นก็เหมือนเถาวัลย์ ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งแปลกประหลาดลึกลับไปหมดเลย นี่เป็นเมืองหยาหลี่เกอไซซือ เป็นเมืองของแมลงวิญญาณในตำนาน แน่นอนว่าเพียงแค่ตาเปล่านั้นไม่สามารถมองเห็นได้ แต่คนทั้งสี่นี้ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาคือราชาเอลฟ์หลานซือโหลเตอร์ และอีก3ผู้ยิ่งใหญ่ของป่าแห่งความวุ่นวายนั่นเอง แม้ว่ารอบๆเมืองหยาหลี่เกอไซซือนี้ ยากที่จะผ่านไปได้ ซึ่งมีป้อมปราการของเหล่าแมลงวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งคอยปกป้องก็ตาม แต่ทว่าสำหรับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่นี้แล้ว ถือเป็นเรื่องง่ายดายมากๆ แต่ในเวลาเดียวกันนั้น พวกเขาทั้งสี่ก็ไม่สามารถยืนยันสถานที่ตั้งได้อย่างแน่ชัด ซึ่งการจะลอบโจมตีที่นี่ ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ปีกทมิฬหนีเตอหัวเกอก็กวาดตามองไปรอบๆ เฮ้ ที่นี่น่ะเหรอ การเคลื่อนย้ายของกองกำลังผ่านมิติผ่านมาที่นี่นั้น มันจะสามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะหรือ วิธีการของชูเทียนจะได้ผลจริงๆนะหรอ ราชาเอลฟ์ก็เผยรอยยิ้มที่สง่างามออกมา พร้อมกับกล่าวว่า ราชาเจ้ามังกร หอคอยนำส่งของเมืองฉีจี ก็เป็นชูเทียนที่เป็นคนสร้างขึ้นมา เรื่องนี้อาจจะดูเกินจริงไปหน่อย หากแต่ถ้าเป็นชูเทียนแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เอ๊ะจะพูดมากทำไมกัน เปิงเจ้าก็ดูเหมือนจะเป็นคนใจร้อนมากเลยทีเดียวข้าว่าพวกเราเริ่มได้แล้ว เหลยนูก็พยักหน้าเห็นด้วยทันใดนั้นพวกเขาทั้งสี่ก็เริ่มในทันที เหลยนูที่เป็นยักษ์สาสายฟ้าเป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์สาที่มีความสามารถด้านงานฝีมือที่ยอดเยี่ยมดังนั้นเขายังไม่มีทางทำอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอนในตอนนั้นเหลยนูก็สร้างหอคอยนำส่งอย่างง่ายขึ้นมาก่อนและนำศิลาแห่งดวงดาราใส่ลงไป สำหรับประตูมิตินั้นมันแตกต่างจากหอคอยนำส่งเพราะหอคอยนำส่งมันจะทำงานร่วมกับหอคอยนำส่งอื่นๆส่วนประตูมิตินั้นแตกต่างกันไปเพียงแค่รู้จุดที่จะเคลื่อนย้ายก็จะสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ทุกที่แล้ว ซึ่งส่วนมากแล้วนั้นจะใช้หอคอยนำส่งเพื่อระบุที่ตั้งและเคลื่อนที่ย้ายไป หลังจากที่เหลยนูสร้างหอคอยนำส่งเสร็จสิ้น ทั้งสามคนก็รอคอยอยู่ข้างๆ หลังจากผ่านไปชั่วระยะเวลาหนึ่งหอคอยนำส่งก็ส่องประกายแสงปรากฏเป็นกลุ่มความมืดที่ปรากฏออกมาจากความว่างเปล่าทำให้อากาศรอบๆหอคอยนำส่งเริ่มบิดเบี้ยวมีพลังงานธาตุที่ไหลไปมาอย่างรวดเร็วก่อนที่พลังดังกล่าวนั้นจะค่อยๆรวมตัวกัน ศิลาเนตรแห่งดวงดาราของหอคอยนำส่งถึงกับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงก่อนที่จะระเบิดออกมาแตกเป็นชิ้นๆ ชิ้นส่วนของศิลาเนตรแห่งดวงดาราได้ปรากฏพลังมหาศาลพวยพุ่งไหลออกมาจากนั้นโครงสร้างของประตูมิติขนาดใหญ่ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาที่ด้านข้างของหอคอยนำส่ง เอ๊ะนี่ต้องใช้เนตรแห่งดวงดาราทุกครั้งเลยหรือ ราชาเอลฟ์รู้สึกเสียดายเนตรแห่งดวงดาราที่ถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งนั้นดูเหมือนว่าจะต้องใช้ต้นทุนมหาศาลเลยทีเดียว ราชาเจ้ามังกรก็กล่าวออกมาเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอกหากว่าสามารถเคลื่อนย้ายกองทัพมาได้ศิลาเนตรแห่งดวงดาราที่เสียไปก็ถือว่าเล็กน้อยไม่ใช่หรือ ก่อนหน้านี้หอคอยนำส่งชั่วคราวของพวกเขาได้ถูกทำลายไปในทันทีซึ่งมันก็ทำให้ภายในจิตใจของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่รู้สึกกังวลใจอยู่ไม่น้อย นั่นเพราะว่าประตูมิตินั้นสามารถที่จะเชื่อมต่อกับหอคอยนำส่งได้ทุกที่เช่นนั้นแล้วกองกำลังเมืองฉีจีก็จะสามารถเดินทางไปได้ทุกที่เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นป่านิรันดร์ที่ราบสูงอสูรหุบเขามังกรหรือแม้แต่เทือกเขายักษาไม่ว่าการคุ้มกันจะหนาแน่นขนาดไหนไม่ว่าสภาพภูมิประเทศจะซับซ้อนมากเพียงใด เรื่องนี้มันเหมือนกับว่ามีนัยสำคัญแฝงอยู่ ประตูมิติของเมืองฉีจีสามารถใช้จุดเชื่อมต่อหอคอยนำส่งได้ทั้งหมดในขณะที่กองกำลังเมืองฉีจีสามารถที่จะปรากฏตัวขึ้นได้ทุกที่ในทวีปแห่งนี้มันช่างเป็นเรื่องที่สะดวกสบายจนเป็นอันตรายจริงๆแต่ ถ้าทำลายหอคอยนำส่งล่ะมันก็จะยับยั้งเรื่องเช่นนี้ได้ แต่มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยสมเหตุสมผลนัก เพราะในเวลานี้พวกเขาต่างก็ขาดหอคอยนำส่งไม่ได้แล้ว แม้ว่ามันจะดูอันตราย แต่การเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนด้วยหอคอยนำส่งนั้น ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเขาและประชาชนไปแล้ว การขนส่งเช่นนี้ มันไม่มีสิ่งไหนมาเทียบกับหอคอยนำส่งได้เลย ตอนนี้หากคิดมากไป มันก็มีแต่จะไร้ประโยชน์ อีกทั้งพันธมิตรแห่งป่าก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้ว ทุกคนต่างก็ยินดีกันทั้งนั้น เมืองฉีจีได้รับการสนับสนุนจากคนเป็นจำนวนมาก แม้ว่าจะไม่ได้มีพลังมากสุด แต่ทั่วทั้งป่าต่างก็ชื่นชม ในขณะที่พวกเขาเองก็ไม่เคยที่จะต้องการยึดเมืองใดรอบๆนี้เลยสักเมือง มีแต่สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและร่วมมือกับทุกคน เรื่องนี้จึงทำให้ทุกคนมีความสุขมากเลยทีเดียว สำหรับความแข็งแกร่งของเมืองฉีจีนั้น ไม่ใช่เหล่าอันธพาล พวกเขามีศักดิ์ศรี มีอำนาจ แต่ไม่ต้องการยึดครอง หากว่าไม่ใช่ศัตรู ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลเลยแม้แต่น้อย ไม่นาน รูปร่างของประตูมิติในตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เพราะว่าพลังมิตินั้นมันมีพลังที่มหาศาล มันกำลังฉีกความว่างเปล่าเสียงดังก้องกังวาน เสียงดังสนั่นนั้นได้ดังไกลออกไปหลายร้อยลี้เลย มันได้ยินอย่างชัดเจนของการไหลของพลังมิติที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งที่จริงแล้วในช่วงเวลานี้ หากว่ามีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับประตูมิติแล้วก็คงจะเคลื่อนไหวกันแล้ว ในขณะที่การรวมตัวของพลังมิติเพื่อสร้างประตูมิตินั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา ตราบเท่าที่ประตูมิติยังไม่ปรากฏออกมาอย่างสมบูรณ์ หากว่าทำลายพลังดังกล่าวไปได้แล้วก็ จะสามารถยับยั้งการก่อตัวของประตูมิติได้ ที่ถึงแม้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วก็ตาม ขอเพียงแค่ส่งพลังมาแทรกแซงก็สามารถจัดการประตูมิติได้แล้ว ทว่าเรื่องนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ล้ำหน้าจนเกินไป คนในยุคนี้นั้นย่อมไม่มีใครรู้จุดอ่อนของมันอย่างแน่นอน เสียงของประตูมิติได้ดังสนั่นราวกับสายฟ้าฟาด กองกำลังของเมืองหยาหลี่เกอไซซือก็รับรู้ได้ในทันที ดังนั้นพวกเขากำลังเกิดความวุ่นวายสับสน เหล่าขุนพลแมลงวิญญาณก็ถูกส่งออกมาตรวจสอบสถานการณ์ดังกล่าวในทันที นั่นมันอะไรนะ เหล่าแมลงวิญญาณที่มองเห็นมาแต่ไกล สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นี้มันกำลังรวมตัวกันขึ้นมา ปรากฏขึ้นที่ราบด้านหน้าของพวกเขา ซึ่งกระบวนการก่อรูปนี้มันได้ปลดปล่อยรังสีและพลังงาน พร้อมกับส่งเสียงดังกระหึ่ม เป็นเรื่องที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เหล่าแมลงวิญญาณก็ไม่เข้าใจได้อย่างชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่ได้รีบเร่งเข้ามาใกล้เลย เพราะที่จริงแล้วพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร มันเหมือนกับพลังของเทพเจ้าที่สามารถทำลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในตอนนั้นประตูมิติค่อยๆเห็นภาพเลือนลาง ตอนนี้ก็เห็นรูปร่างทั่วไปของมันแล้ว ภาพดังกล่าวนั้นมันเริ่มชัดขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะปรากฏเป็นภาพของเมืองฉีจีขึ้นมาอย่างช้าๆ ไม่ได้การแล้ว ในตอนนั้นเหล่าแมลงวิญญาณอาวุโสที่ได้จ้องมองไปยังประตูมิติที่อยู่ห่างออกไป มันมีความสูงหลายร้อยเมตร คาดไม่ถึงเลยว่าจะมาปรากฏตัวเป็นภาพของโลกด้านนอก ทันใดนั้นใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นขาวซีด อย่าบอกนะว่านี่มันคือแผนการของพวกบัดซบด้านบนนั่น ฆ่ามันออกไปฆ่าพวกมันเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ประตูมิติได้เชื่อมต่อกับโลกด้านบน ซึ่งตอนนี้มันได้ปรากฏออกมาสมบูรณ์แล้ว ดินแดนเจียกู่กับโลกด้านบนกำลังเชื่อมต่อกันอยู่อย่างนั้นหรือ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อยู่บนพื้นโลก คนเหล่านั้นก็คือศัตรูของดินแดนเจียกู่แห่งนี้ ต้องจัดการพวกมัน กำจัดพวกมันให้สิ้นซาก แต่ถึงกระนั้นมันก็สายไปแล้ว เสียงหวีดหวิวดังก้องกังวานไปทั่ว เงาสายฟ้าทมิฬหลายลำพุ่งตรงออกมาจากประตูมิติ เป็นความเร็วที่นักรบดินแดนเจียกู่เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก กองกำลังบนผืนโลกเองก็กำลังพุ่งออกมาด้วย ทั้งปืนใหญ่พลังเวท จรวดนำวิถี ต่างก็ถูกกราดยิงออกมาอย่างบ้าคลั่ง กระแทกไปยังกองกำลังแมลงวิญญาณที่ออกมาสำรวจ ทำให้พวกเขาถึงกับรู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ยานเหาะสายฟ้าทมิฬก็พุ่งตรงออกมาก่อนกองทัพบนบก พร้อมกับตรงไปยังเมืองยาหลีเกอไซซือในทันที จรวดเจาะเกราะยิงได้ หนานกงหยุนก็ตะโกนออกไปเสียงดัง จรวดสีดำทมิฬได้พุ่งตรงออกไป พร้อมกับมีวงเวทอักขระที่ซับซ้อนหมุนวนอยู่รอบๆ มันตรงไปยังม่านคุ้มกันพลังของเมืองหยาหลีเกอไซซือ กระแทกลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ ม่านพลังป้องกันของศัตรูนี้ ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งกว่าพระราชวังของอาณาจักรเหยี่ยวนรกซะอีก เพราะจรวดเจาะเกราะนั้นสามารถที่จะเจาะรูตำหนักเมืองหลวงของอาณาจักรเหยี่ยวนรกได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ในขณะที่การจะทำลายที่แห่งนี้นั้นจำเป็นต้องใช้จำนวนอีกหลายลูกเลยทีเดียว โชคดีที่จรวดเจาะเกราะในครั้งนี้นำมาด้วยหลายลูกทำให้ม่านพลังป้องกันในตอนนี้กำลังควบรวมกลายเป็นของแข็งแล้ว บทขยี้พวกมัน ปืนใหญ่พลังเวทก็ระดมยิงออกไปอย่างบ้าคลั่ง มันเหมือนกับทะลวงไปยังผิวกระจก ม่านพลังป้องกันของเมืองหยาหลีเกอไซซือก็เริ่มแตกร้าวขนาดใหญ่ เหล่าแมลงวิญญาณก็ไม่มีเวลาให้ตื่นตะลึงเลยแม้แต่น้อย เสียงดังราวกับฟ้าถล่มดังผ่านออกมาจากประตูมิติ ถึงกับทำให้เหล่าแมลงวิญญาณหูดับไปตามๆกัน ร่างกายที่แข็งแกร่งของอสูรกายเบฮิมอสกำลังพุ่งออกมา ทั้งยักษ์สายฟ้าอีกหลายตน แม้แต่มังกรปีกที่สะบัดปีกด้วยความเร็วสูงก็มาด้วย กรงเล็บของเบฮิมอสได้โจมตีลงมาอย่างม่านพลังป้องกันที่แข็งตัว แต่กระจายเสียงดังสนั่น ผืนปฐพีสั่นไหวอย่างรุนแรง กองกำลังขนาดใหญ่กำลังพุ่งตรงเข้าไปในเมือง ทั้งเหล่ายักษ์สาสายฟ้า และเหล่ายักษ์สาทั่วไปหลายพันตน ตอนนี้ได้มุ่งหน้าพุ่งตรงไปแล้ว มังกรบินเองก็สะบัดปีกปกคลุมผืนนภาพร้อมกับเปลวเพลิงที่ถูกพ่นออกมาด้วย กวาดเหล่าทหารแมลงวิญญาณให้กลายเป็นเถ้าถ่านทำให้เหล่าทหารของแมลงวิญญาณถูกสังหารไปมากมายในทันที กองกำลังของเมืองฉีจีในเวลานี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในดินแดนเจียกู พวกเขากำลังบุกขยี้เหล่าแมลงวิญญาณ พร้อมกับกำลังเข้าโจมตีเมืองหยาหลีเกอไซซือ ฉู่เทียนที่ก้าวผ่านประตูมิติมา ทันใดนั้นก็พบเข้ากับราชาเอลฟ์และคนอื่นๆ เขาได้เดินเข้าไปหาพร้อมกับหัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> ลำบากพวกท่านทั้งหลายจริงๆ ราชาเอลฟ์และคนอื่นๆที่เห็นประตูที่เมืองฉีจีสร้างขึ้นนั้น ถึงกับตื่นตะลึงตาแทบถลนออกมาเลยทีเดียว เพราะว่ามีทหารมากมายนับไม่ถ้วน สามารถผ่านประตูมิตินี้ออกมาได้ นี่คือการรบที่จะต้องจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ เรื่องนี้จะไม่ทำให้พวกเขาตื่นตะลึงได้อย่างไรกัน ซึ่งไม่ต้องกล่าวถึงเลยว่ามันอยู่ห่างไกลกันมากมายขนาดไหน ทั้งยังมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันอย่างมากด้วย แต่กลับสามารถเคลื่อนย้ายกองกำลังจำนวนมากตรงมายังสนามรบได้เลย ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะรู้ตัว แต่ก็ยากที่จะทำอะไรได้แล้ว การต่อสู้ที่หนักหน่วงรุนแรงนี้ ได้ปะทุขึ้นมาภายในเมืองหยาหลีเกอไซซือ ราชินีแมงมุมเองก็ออกมาปะทะกับกองกำลังของเมืองฉีจีในทันทีด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าราชินีแมงมุมไม่ได้อ่อนแออยู่แล้ว นางที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรสวรรค์ ซึ่งภายในเมืองของพวกนางเอง ก็อาจจะมีผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรสวรรค์มากกว่าหนึ่งตนด้วย ชูเทียนก็ได้กล่าวต่อว่า เพื่อลดความเสียหายของพวกเรา หวังว่าทุกท่านจะช่วยลงมือในทันที